ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะแตงโมก็มาอยู่หลังร้านนะคะพามาดูรถมือสองเข้าใหม่นะคะค่ะมีเครื่องอัดฟางมือสองด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เครื่องอัดฟางมือสองเนาะมาคู่กับสี่สิบแรงมือสองนะคะตัวคานบนนะคะ ค่ะ สภาพประมาณนี้นะคะลูกค้า จ้ะ เดี๋ยวราคาแตงโมขอเช็คก่อนนะคะราคายังไม่ได้นะคะเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจเป็นรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ จ้ะ ส่วนนี้นะคะเป็นเอ่อ สามสิบสองแรงนะคะมาคู่กับเครื่องอัดฟางนะคะ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พัทนะคะ ค่ะมือสองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะถ้าสนใจรถและเครื่องอัดฟางเนาะ จ้ะ เซตนี้เลย จ้ะ สภาพสวยนะคะสามสิบสองแรง ใหม่ๆอยู่เลยนะคะลูกค้า จ้ะ รถรุ่นใหญ่ร้อยแปดก็มีนะคะ โดยส่วนมากนะคะจะเป็นสี่สิบแรงแล้วก็ห้าสิบแรงนะคะจ้ะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาดูรถนะคะแต่เช้าเลยจ้ะ น่าจะประมาณ เป็นร้อยคันได้นะคะลูกค้า จ้ะ สี่สิบแรงสภาพสวยๆเยอะเลยนะคะ จ้ะ อันนี้เป็นสามสิบสองแรงมือสองค่ะสภาพสวยๆชั่วโมงน้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะเข้ามารอบนี้จ้ะ เยอะมาก จ้ะ มันย้อนแสงนะคะลูกค้ามันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จ้ะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาแตงโมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด สาม นะคะ จ้ะ สภาพสวยๆ อุปกรณ์ก็เยอะค่ะลูกค้า สนใจเป็นรุ่นไหนก็ติดต่อหาแตงโมได้นะคะที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีหรือตามเบอร์โทรที่แตงโมให้ไว้เลยนะคะ จ้ะ ค่ะ อันนี้อยู่หลังร้านนะคะ จ้ะ แล้วก็หน้าร้านก็มีอีกเยอะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นรถที่เพิ่งทำสีนะคะ ทำสีเสร็จแล้ว สวยๆ จ้ะ อุปกรณ์มือสองก็เยอะค่ะ จ้ะ อันนี้มอไซค์นะคะ ของพนักงานไม่ได้ขายค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นรถที่เอ่อลูกค้าจองแล้วเนาะ
จองบ้างแล้วก็ไม่จองบ้าง
จองแล้วแล้วก็ช่างเอามาซ่อมไว้บ้างนะคะ ปรับสภาพไว้บ้างค่ะ หลังจากลูกค้าจองแล้วเราก็จะเอามาให้ช่างนะคะ ปรับสภาพให้นะคะ ก็จะมีอาจารย์จากคูโบต้าแม็กนะคะ มาตรวจปรับสภาพให้ค่ะ จ้ะ จ้ะ โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อหาแตงโมได้เลยนะคะ หรือจะมาที่หน้าร้านคูโบต้าบ้านดุงเลยก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงโมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ